เพราะว่ามันร้อนนั่นน่ะ
แทง แทงเกอร์
พ่อ มันร้อนนั่นน่ะ
แทงเกอร์
บอกน้องหันไปหาพ่อน่ะ
หันไปหาพ่อ
ทำอะไร พี่บอบาทำอะไรหืมแทงเกอร์
นั่ง
แทงเกอร์
ทางนี้ทางนี้
หันมาหาพ่อ
ทางนี้ มาเร็วๆมาเร็วๆโอ้ยถอยไปทำไม มาข้างหน้า
ของเล่นตก
อ่าเดินมาข้างหน้า
ค่ะ
มาข้างหน้าเร็ว
เร็ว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 
ตั้งนานตั้งได้ ลูกเธอมันยางถอยหลัง แต่กะดิกมันแต่กะดิกถอยหลัง
ๆแทงเกอร์ครับแทงเกอร์ครับ ทำอะไรครับ
แม่ลืมหน้ากากหนูลืมหน้ากากไปเปิดให้หน่อยเว้ย
ไม่ต้องใส่หรอกไม่ต้อง
อยู่ในรถก็มี
ในรถก็มีพ่อบอก
หนูจะไปไหน ทำไมต้องใส่
เออเออเออ
จะไปไหนทำไมต้องใส่พ่อถามหรือจะไปไหน
อย่าไป อย่าไปสวนสัตว์
โอ้สวน
เอ้าลงเหรอเนี่ย
เก็บให้น้องดี
ไปหอมน้องไป
ขอจูนะเออขอจุบหัวก็ได้
ๆหอมไหม
เอาแม่หนูปิดแค่นิดเดียวเฉยๆค่ะแม่
เพราะว่าที่หลังมอยอะสั่งอันนี้อีกนะแพนด้าไม่อร่อยเลยเปรี้ยว
อันไหนเปรี้ยวอ่ะ
ไข่มุกแพนด้า ไปกินของตัวเองให้หมดเลย
ว่าว่าจะไปไหน
จะไปไหนบอกพ่อสิ
ขอจุ๊บนะ
บอกพ่อสิจะไปไหน
อย่าไป อย่าไปสวนค่ะ
สวนสัตว์อยู่ไหนมันปิดแล้ว
เอา
มันมืดแล้วนี่มันจะค่ำแล้วนี่
แม่รีบไปเถอะ
บุย
มันอย่าปิดแล้วนะล้างอ่ะ
เก็บของเล่นให้น้องหน่อยนะตกข้างล่างเห็นไหมน่ะ?